เริ่มขั้นตอนแรกก็คือการโป๊โป๊ก่อนนะครับการการทาการโป๊แล้วก็ผสมสีเทียบใกล้ใกล้เคียงนะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เอาพู่กันแต้มเข้าไป
ใช่ครับถูกต้องครับ
สีที่เหมือนเนี่ยต้องเทียบกับข้างหน้าตัวผิวจริงๆเนี่ยสีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ต้องเหมือน
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อโอเคอาจจะเหมือนร้อยไม่ได้เนอะแต่อาจจะเหมือนเทียบกันใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
สวัสดีครับผมหนุ่ยจาก Motier Decorative จำกัดครับพบกันอีกเช่นเคยสำหรับการรีวิวงานตกแต่งภายในของทางบริษัทนะครับผม อี พี นี้เป็นพิเศษนะครับผมเราจะมารีวิวขั้นตอนเก็บรายละเอียดก่อนส่งมอบงานให้ลูกค้าต้องบอกก่อนว่าเรามีการทำตัดประกอบจากโรงงานมากึ่งสำเร็จแล้วนะครับในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับผมแต่ก่อนส่งมอบงานเนี่ยมันต้องมีการเก็บรายละเอียดเช่นงานสีงานแตกร้าวนะครับรวมถึงงานจอยระหว่างตัวเฟอร์นิเจอร์กับตัวปูนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่าเขาทำขั้นตอนกันยังไงบ้างครับเดี๋ยวขอเชิญช่างแก๊ปนะครับเป็นหัวหน้าช่างในการเก็บรายละเอียดนะครับ
สวัสดีครับผมช่างแจ๊บครับ
สวัสดีครับช่างแก๊ปครับครับโอเคช่างแก๊ปผมถามหน่อยก่อนที่จะส่งมอบงานลูกค้าเนี่ยครับรอยต่อต่างๆเนี่ยช่างแก๊ปเก็บยังไงครับยกตัวอย่างเช่นรอยต่อพวกนี้เนี่ยฮะ
สวัสดีครับ วัสดุที่มาจากโรงงานเนี่ยประกอบที่หน้างานนะครับก็จะมีรอยต่อที่ร่องตัวร่องเนี่ยคือเราจะใช้เป็นตัวแดบนะครับ
อ๋อเป็นเป็นแดบในการเก็บงานใช่ไหมครับ
ครับผม
แดบในที่นี้อาจจะผสมสีเทียบเคียงกับตัวสีไม้เนาะแล้วก็มีการเก็บใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ปืนในการยิง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ครับผม เรายิงทุกจุดเลยไหมครับช่างแก๊ป
ยิงทุกจุดครับ
อ๋อโอเคแล้วร่องต่างๆพวกนี้ครับผมผมเข้าใจว่าการต่อประกอบจากโรงงานเนี่ย เนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่เลยเป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ สีเขียวเนาะคราวนี้ร่องพวกนี้ช่างแก๊ปเก็บสียังไงครับเนี่ย
เริ่มขั้นตอนแรกก็คือการโป๊โป๊ก่อนนะครับการการทาการโป๊แล้วก็ผสมสีเทียบใกล้ใกล้เคียงนะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เอาพู่กันแต้มเข้าไป
ใช่ครับถูกต้องครับ
สีที่เหมือนเนี่ยต้องเทียบกับข้างหน้าตัวผิวจริงๆเนี่ยสีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่ต้องเหมือน
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อโอเคอาจจะเหมือนร้อยไม่ได้เนอะแต่อาจจะเหมือนเทียบกันใช่ไหมครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องลิ้นชักดีกว่าครับลิ้นชักนะครับเวลาประกอบจากโรงงานแล้วเนี่ยเข้ามาติดตั้งเนี่ยโอเคมันอาจจะมีร่องรอยต่อพวกนี้ครับผม
ใช่ครับ
ช่างแก๊ปเก็บงานอย่างไรพวกนี้
การเก็บงานนะครับก็เหมือนคล้ายๆกันกับ ตัวแรกนะครับก็จะมีการแดกตามรอยต่อ
อ๋อครับแดบในที่นี้เนี่ยช่องแคบๆเนี่ยแดบได้ไหมครับเนี่ย
<laughs> ต้องถอดครับ
อ๋อต้องถอดออกมาเนาะถอดออกมาแล้วเก็บงานก่อนแล้วก็สวมเข้าไปอีกทีนึง
ถอดครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อโอเคครับ แล้วผมมาถามตรงนี้นึงตัวตู้ภายในตู้ล่ะครับก่อนส่งมอบงานมีการเก็บงานอะไรบ้างครับ
มีการแดบเก็บงานระหว่างรอยต่อตามมุมตามรอยต่อเหมือนเดิม
อ๋อแบบถึงว่าในช่องพวกนี้ก็คือยาแนวหมดเลยใช่ไหมครับโอเคแล้วก็มีเช็ดทำความสะอาดให้หมดนะ
กัน ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ
ครับผมจุดที่ยากที่สุดในตู้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อันดับแรกคือฝุ่น
อ๋อฝุ่นด้วย
<laughs> เรื่องเรื่องทำความสะอาดนะครับ
อ่าคือช่องมันแคบเนาะ
ใช่ครับ
จะเก็บงานเก็บอะไรก็ลำบากใช่ไหมครับผมแล้วในส่วนของทุกตู้เนี่ยทำอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม เหมือนกันครับเหมือนกันทุกจุดครับ
ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จริงๆบอกก่อนว่าในห้องเนี่ยเราทำประมาณ สามถึงสี่ จุด การเก็บงานนะครับก็จะเหมือนกันทุกจุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวการทำงานของช่างกันดีกว่าครับไป อ่ะเดี๋ยวมาอีกจุดหนึ่งครับผมเป็นจุดที่ไคลแม็กซ์ก่อนส่งมอบงานนะครับผมช่างแก๊ปผมถามหน่อยปูนเนี่ยเวลาอยู่ที่โครงการทุกโครงการเนี่ยมันจะล้มมันจะเอียงมันจะคดงอเนี่ยแต่ไม้เฟอร์นิเจอร์เราเป็นการติดตั้งโดยตรงๆนะครับผมอาจจะมีช่องว่างที่มันเกิดระหว่างปูนกับตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยช่างแก๊ปทำยังไงครับตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นการใช้แดบยิงเหมือนกันนะครับ
อ๋อโอเคคือใช้แดบแต่ใช้แดบสีขาวนะครับในการเก็บงานโอเคอันนี้เรายิงทุกจุดของเฟอร์นิเจอร์เลยไหมครับในการติดตั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับยิงทุกจุดครับ
งั้นก็ประมาณนี้ครับตรงนี้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวของวันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจในงานออกแบบตกแต่งภายในนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับรวมถึง ไลน์ Official ของทางบริษัทนะครับผม อี พี นี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับจะพาไปรีวิวที่ไหนติดตามครับสวัสดีครับ